สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม เนนติส กับ Romancing Saga Re;Universe กันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้จะเป็นเนื้อเรื่อง Story Event หอคอยศักดิ์สิทธิ์ ดาร์ค ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจาก Nentis RSS Channel นะครับ ครับ เราก็จะมาเริ่มตอนที่ 11 ตอนนักลอบสังหารกับโอม 15 ปีก่อน มากุโฮริกลับมาแล้ว มากุโฮริกลับมาแล้ว ถ้าอยากกลับก็กลับไปซะสิ ข้าไม่ได้ร้องขอให้ตามมาด้วยสักหน่อย แล้วคิดจะพูดคำพูดแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่กัน ตั้งใจจะเลียนแบบเป็นมากุโฮริ แต่ชักจะหงุดหงิดแล้วแฮะ ถ้างั้นคณะละครสัตว์ที่โพลูก้าเคยอยู่ ใช่ หัวหน้าคณะน่ะ แต่ว่าหัวหน้าคณะเองก็เป็นนักลอบสังหาร ไอ้คนที่ชื่อดามบันเทมี่อะไรนั่น แน่ใจใช่ไหมว่าหมอนั่นมันเข้ามาในเกฟแห่งนี้ ไม่ผิดแน่ มีหลายคนรวมถึงนักรบเกฟที่เดินทางไกลเป็นพยานตรงกันทั้งนั้น คนที่ถูกจองจำอยู่ในเกฟนี้คงเป็นนักรบที่ไหนสักแห่ง ทว่าถ้าบันเทมี่ได้พลังนี้มาคงเกิดเรื่องยุ่งยากขึ้นเป็นแน่ๆ ไม่ว่ายังไงก็ตามต้องหยุดเขาให้ได้ ถ้างั้นน่ะรีบตามไปเถอะ เอาแต่มองเกฟอยู่แบบนี้ระยะห่างของมันนั่นก็ยิ่งห่างออกไปอีกนะ ถ้านายไม่ลงมือฉันทำแทนก็ได้นะ ลงมือเรื่องอะไรเหรอ บันทิมี่เป็นเหมือนทั้งพ่อแม่ของนายกับน้องสาวใช่ไหมล่ะ แล้วทันทีที่รู้ว่าหมอนั่นเป็นนักฆ่า นายกล้าหันดาบเข้าไปหาเขาหรือเปล่าล่ะ สำหรับข้าดูไม่เห็นว่าหมอนั่นเป็นคนที่จะเชี่ยวชาญแบบนั้น ไม่ ผมจะเป็นคนทำเอง ทั้งเจ้าหนูแล้วก็เด็กคนนั้น แค่ทำเป็นเข้มแข็งก็เรียกว่าโตแล้วล่ะ ตอนจนกว่าข้าจะกลับมา ถ้างั้นก็ไม่ต้องพูดให้มากความ สัตว์ประหลาดที่ไล่หลังมาฝากให้เจ้าจัดการกับมันด้วย พวกข้าจะล่วงหน้าไปก่อน ไม่ ให้ข้าไปด้วย น่าจะพูดหลายรอบแล้วนะ ข้าไม่อาจจะพาเจ้าไปด้วยได้ เจ้าอ่ะยังไม่สามารถควบคุมพลังเวทได้ในตอนนี้ มีแต่จะตายเปล่า ข้าจะกลายเป็นแบบนั้น เป็นภาระให้เจ้าสินะ ข้าเข้าใจแล้ว ไอ้พวกที่ไล่โจมตีเข้ามาจากข้างหลังวางใจข้าได้เลย เจ้ารีบไปจัดการซาลูอินซะ แต่ถ้าจัดการได้แล้ว รีบกลับมานะ สัญญากับข้า ข้าสัญญา จนกว่าข้าจะกลับมา ขอฝากแหวนวงนี้ไว้กับเจ้า มันน่าจะคุ้มครองตัวเจ้าได้ คนที่ปรากฏในวิชั่น อันโดรา หญิงผมแดง แล้วก็คนที่ชื่อมินซาที่อันโดราเรียก อัศวินเกราะหนักสีเงิน หมายความว่าคนที่ถูกจองจำอยู่ชั้นบนสุดเป็นหนึ่งในสองคนนี้สินะ รอยยิ้มของมินซาตอนที่วิ่งไป ข้าเหมือนจะเคยเห็นที่ไหนมาก่อน <laughs> ได้ยินว่าเกฟเป็นเครื่องมือที่ใช้อัญเชิญนักรบจากต่างโลก ถ้าจัดการเจ้าได้พวกข้าก็จะเป็นประโยชน์มากขึ้น น่าสมเพชแท้ๆ มนุษย์เนี่ยมองสิ่งที่เกินกว่าจินตนาการตัวเองไม่เห็นกันทั้งนั้น พวกเจ้ามองไม่เห็นตัวข้า มองไม่เห็นพลังที่แท้จริง ร่างที่แท้จริงของข้า ได้ฆ่าละ โควต้าวันนี้ครบเรียบร้อย อย่าเพิ่งได้ใจ อย่าเพิ่งได้ใจ ปะโถ บอกแล้วว่าให้หยุดพูดประโยคสั้นๆแบบนั้นสักที ที่นี่มีแค่ข้ากับเจ้า หยุดทำเลียนแบบสักที ถ้าอย่างนั้น แค่ขอให้พูดหน่อยละกันนะ การที่เจ้ายังมีลมหายใจอยู่แบบนี้ เป็นเพราะได้จัดการพวกเดียวกัน และการที่ทำตัวได้ใจอยู่แบบนี้ อย่าลืมนะว่าเป็นเพราะข้าทั้งนั้น ถึงอยากจะลืมก็ลืมไม่ได้อยู่แล้ว เป็นเพราะเจ้า ข้าถึงได้รับชีวิตมา แต่ก็เป็นเพราะเจ้า ข้าถึงต้องไล่ล่าชีวิตคนจนกลายเป็นสัตว์ประหลาดต้องสาปไปแล้ว จ้าจ้า จบการคุยจะฉันสกัดไว้ให้เองแล้วกันนะ ส่วนนายก็ขึ้นไปชั้นบนสุด ทำเรื่องไร้สาระนี้ให้จบซะ ตอน กินนักลอบสังหาร หลังจากมองดูเกรฟแห่งนี้ ทำไมรู้สึกข้องใจไม่หาย ทำไมถึงมีอะไรดึงดูดขนาดนี้ คนที่ถูกจองจำอยู่ในนี้มีอดีตแบบไหนกัน จากนี้ไป ข้าจะท้าทายต่อวิชาฟื้นคืนชีพจากความตาย ศาสตร์ลับสุดยอดของนักลอบสังหาร ถ้าสามารถสำเร็จศาสตร์ลับนี้ได้ ในฐานะของผู้สืบทอดอย่างเป็นทางการของกิลด์นักลอบสังหาร ข้าจะขอประกาศฟื้นคืนกิลด์แห่งนี้ที่ขาดการสืบทอดมากว่า 300 ปีขึ้นมา หมายความว่ายังไง ใน vision เมื่อกี้มีบุคคลที่ชื่อมินซากับอันโดราปรากฏขึ้นมา ถ้าอย่างนั้นใน vision ถัดไปก็ไม่แปลกใจเลยถ้าไม่มีคนใดคนหนึ่งออกมา แต่ว่าใน vision เมื่อกี้ไม่มีสองคนนั้นโผล่ออกมา แต่กลับมีดาร์กนักลอบสังหารปรากฏออกมาแทน คนที่อยู่ในเกมแห่งหนึ่งจะมีหนึ่งคน ทำไมถึงมี vision ที่เป็นมุมมองมากกว่าสองคนออกมาได้ ผิด นี่เป็นรูปร่างที่จะได้รับพลังแบ่งจากฉันไปสินะ โอเคเรียบร้อย จะลากมาฆ่ารวมกันก็ได้อยู่หรอก แต่ถ้าคิดถึงหลังฉากจากนี้แล้ว ก็ทำแบบนั้นไม่ได้แฮะ ช่วยไม่ได้ งั้นอยู่ดูเรื่องไร้สาระของบันจังไปก่อนแล้วกันตอนนักลอบสังหาร ดาร์ก หัวหน้า สวัสดี หัวหน้าเองจ้า ช่วยลดเวลาตามหาได้เยอะเลย การที่เจ้าตัวออกมาแบบนี้ อาจจะเป็นกับดักนะ อย่าประมาทเชียวละ ทะเลที่สงบจนถึงเมื่อสักครู่ บางทีก็มือคลื่นยักษ์ เราไม่สามารถรู้อนาคตหรือโชคชะตาที่รอเราอยู่ เพราะฉะนั้นข้าจะไม่ประมาท จะใช้พลังทั้งหมดที่มีเพื่อสร้างโอกาสขึ้นมา ที่นี่ปล่อยให้โพลูก้า จะปล่อยให้เด็กที่เพิ่งจับดาบวันก่อนมาจัดการกันเหรอ โลล่า เจ้าที่เป็นห่วงเรื่องปกป้องเด็กน่าจะเข้าใจได้นะ หมอนั่นเป็นตัวแทนของพ่อโพลูก้า เขาเลยอยากจัดการด้วยน้ำมือของตัวเอง อยากจัดการเองเหรอ เข้าใจละ ข้ายกให้ โทษทีนะ ที่ขัดระหว่างที่กำลังคึกคักแบบนี้ แต่คงจะต้องขัดขวางพวกเจ้าไว้ก่อน คงไม่ต้องถึงมือของข้า แค่พวกเจ้านี้ก็น่าจะพอแล้ว ไม่ได้การ ถอยก่อนโพลูก้า วิชั่นกำลังจะออก คนในนั้นเป็นมินซา อันโดล่า หรือว่าจะเป็นดาร์ก ท่านราชาแห่งความตาย นายเหนือหัวของข้า ช่วยแบ่งพลังมาชุบชีวิตน้องชายของท่านด้วยเถิด พลังของข้าเมื่ออยู่ต่อหน้าเอโร มันสูญสลายไร้ค่า ข้าจะทำอะไรได้ ถ้าอย่างนั้นจะหนีหรือครับ แผนการที่สามารถกระทำได้โดยไม่ต้องตกเป็นเป้าสายตาของเทพเอโรนั้นมีอยู่ตั้งมากมาย ไม่ใช่หรือครับ จะบอกว่าไม่มีทั้งความรู้ที่จะชิงจัดการเอโร หรือความเที่ยงธรรมให้แก่น้องชาย ในฐานะที่เป็นผู้ปกครองดินแดนแห่งความตาย ก็จะคงจะเพิกเฉยไม่ได้ ข้าจะปลดปล่อยวิญญาณที่อยู่ในคุกนรกมากว่า 1,000 ปี จะให้วิญญาณที่อดทนมากว่า 1,000 ปีในคุกนรกมาเป็นพลัง ขอบคุณท่านยิ่งนัก ภาชนะของวิญญาณบริวารคนนี้จะจัดหามาให้ ช่างน่าตื่นเต้นเหลือเกิน ว่าจะทำให้โลกนี้อลหม่านเช่นไร เป็นไงบ้างเนี่ย ดื่มพิษแล้วคืนชีพ มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วไม่ใช่หรือ พูดอะไรน่ะ ถ้าเป็นท่านดาร์กน่าจะมีวิชาตายแล้วฟื้นตัวติดคืนมาด้วยแน่ๆ ที่นี่ ที่ไหน ข้าเป็นใคร ไม่น่าเชื่อ เรื่องแบบนั้นเป็นไปได้หรือเนี่ย ไม่สิ ถ้าคิดให้ดีๆ มันก็มีจุดที่สอดคล้องกันอยู่ นักลอบสังหารที่มีวิญญาณสองดวงในร่างเดียวกัน เหมือนกับข้าเลย ข้าไม่ได้เป็นภาชนะของวิญญาณ แต่มีสองจิตนึกคิดอยู่ในร่างเนื้อเดียวกัน นักลอบสังหารดาร์ก ข้าเข้าใจเหตุผลที่ถูกจูงมาที่เกฟแห่งนี้แล้ว ตอนข้าคือใคร ข้าเป็นใครกัน เป็นอะไรเหรอครับ ไม่สบายตรงไหน อะไรหรือเปล่า เจ้า รู้จักข้าหรือไม่ ไม่ครับ ผมไม่รู้จักคุณเลย งั้นหรือ ไม่รู้จักสินะ จะมาด้วยกันกับผมไหมครับ ถ้าอยู่กับเจ้า ความทรงจำของข้าจะกลับคืนมาหรือเปล่า บางครั้งก็เหมือนทุกอย่างของตัวเองถูกลุกล้ำ ถูกบุกรุกในชั่วพริบตาจนเหมือนกับตัวเองจะสลายหายไป โดนหมอนั่นเข้าครอบงำร่างกาย ไม่ว่าความทรงจำหรือสติของตัวเอง ทุกอย่างก็สูญสิ้นจนกลายเป็นร่างฆาตกร บางครั้งก็รู้สึกเหมือนโดนความรู้สึกเช่นนั้นครอบงำเอาไว้ ความน่ากลัวที่เหมือนจะไม่ใช่ตัวเองอีกต่อไป แต่ว่าดาร์กอาจจะกำลังแบกรับความหวาดกลัวแบบเดียวกันอยู่ก็ได้ หลงทางอยู่บนโลก และอาจกำลังค้นหาตัวตนที่แท้จริง เฮ้ย ทางนี้ ตอนสิ่งที่ตามหา ที่นี่ที่ไหน ที่ไหนสักแห่งที่ชัดเจนแตกต่างจากไปจากโลกที่เจ้าอยู่มา เจ้าพาข้ามาที่นี่งั้นเหรอ ข้าเปิดประตูแสงและพาเข้ามาที่โลกแห่งนี้ ดังนั้นข้าจึงเป็นนายของเจ้า เจ้ารู้จักข้าหรือเปล่า ไม่เลยสักนิด ข้ามีของที่ตามหาอยู่ ต่อให้อยู่กับเจ้าก็ไม่น่าจะหาเจอ ข้าไปละ ถ้าตั้งใจจะขัดขวางแล้วก็เข้ามาได้เลย ไม่มีเจตนาแบบนั้นสักหน่อย เชิญไปตามอิสระได้เลย ดาร์ก ถ้าเป็นเจ้าอาจจะนำกลับมาได้ ตัวตนที่แท้จริงของเจ้าที่สูญหายไป ตอนจะต้องกลับมา จำนวนสัตว์ประหลาดด้านหลังไม่กระจายออก แสดงว่ายังหนีไม่พ้นนะเนี่ย ข้ากับอีกคนจะเป็นตัวล่อเอาไว้เพื่อกระจายพวกมันออกไป ข้าจะรับหน้าที่นั่นเอง ยังจำที่มาได้ โพลูก้า นายเดินนำและออกนอกเกฟไปซะ ฝากด้วยนะ อ่ะ ข้าสัญญา จนกว่าข้าจะกลับมา ข้าขอฝากแหวนวงนี้ไว้กับเจ้า มันน่าจะคุ้มครองตัวเจ้าได้ <laughs> ในที่สุดก็หาตัวเจอ เด็กคนนั้นเป็นผู้แบกรับชะตากรรม ส่งตัวมาให้ข้าซะ เมลิซ่า พาโพลูก้ากับลิสหนีไป โพลูก้า ลูกเป็นเด็กผู้ชาย ปกป้องแม่กับลิสด้วยนะ พ่อฝากฝังเจ้าด้วย คุณพ่อจะทำอะไรเหรอครับ ไม่ต้องห่วง หลังจากจัดการเจ้าพวกนี้เสร็จ จะย้อนกลับไปหาพวกเจ้าแน่นอน พ่อสัญญา ไม่ได้ ปล่อยพวกเจ้าไว้แบบนี้ไม่ได้ มินซายิ้ม เหมือนกับโทมัสเมื่อกี้เลย พ่อข้าก็ยิ้ม จากนั้นก็ไม่ได้เจอกันอีกเป็นครั้งที่สอง นายอยากจะพูดอะไร ห้ามแยกกันอยู่ ขืนแยกกันออกไป ข้าคงไม่ได้เจอกับโทมัสกับโลล่าอีกแน่ โพลูก้า อ่ะ ผิดอีกละ อ่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่ โอเคเรียบร้อย มาคุโอริกลับมาแล้ว มาคุโฮริกลับมาแล้ว สมบูรณ์แบบดูน้อยลง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Romancing Saga Re;Universe ในตอน หอคอยศักดิ์สิทธิ์ดาร์ค พบกับตอนต่อไปในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ผมเนนติสขอลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจาก Nentis RSS Channel สำหรับวันนี้ผม Nentis ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย